วันนี้มาเป็นพิธีกรด้วย
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อะอะไรนะพี่
ครั้งครั้งแรกไหมคะ
ไม่ครับเคยเคยเป็นงานหนึ่งแล้วไม่ค่อยรอดฮะ <laughs> ก็เลยหยุดรับไปไปพัฒนาฝีมือก่อนแต่คราวนี้ก็พยายามทำเต็มที่ครับ
ทำไมถึงไปครั้งแรกไม่รอดคะน้องมา
อ่าเป็นความตื่นเวทีครับขึ้นไปต้องเหมือนต้อง
ค่ะ
control ทุกอย่างบนเวทีอะไรเงี้ยแล้วแบบงานค่อนข้างเป็นทางการซึ่งซึ่งไม่ค่อยเข้ากับ <laughs> ใช่ครับผมก็เลยหลุดหลุดรั่วๆไปบ้างแบบ คุณหญิงคุณนายพี่ๆคุณหญิงคุณนายก็งงเลยอะไรเงี้ยปล่อยมุกแบบ <laughs> ไม่ get นะใช่
แต่วันนี้โอเคกว่าเดิมไหมคะ
ใช่ก็ดีขึ้นเพราะว่างานมันค่อนข้าง relax ขึ้นแล้วก็วัยรุ่นขึ้นครับ
เป็นตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ
นี่เราต้องมีการไป
ชอบชอบครับก็ก็ถือเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งอีกแขนงหนึ่งก็สนุกดีครับท้าทายดีครับ
เราต้องไปฝึกฝนอะไรมาเพิ่มเติมไหมครับ
ก็พยายามมีสมาธิกับสคริปต์มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเตรียมตัวสคริปต์ก่อนขึ้นเวทีครับ แต่คราวนี้ก็ เต็มที่แล้วครับ
อ่ะถามก่อนว่าล่าสุดน้องเขาไปปาร์ตี้กันค่ะกับแก๊ง
ครับ
จี ที เอส ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ จี ดี เอช Outing อะครับ
ใช่ได้ไปไหม
ก็ สนุกมากครับสนุกมากแล้วก็ ไปภูเก็ตกันสองร้อยกว่าคนแบบ
ค่ะ
happy มาก สนุกมากแบบเป็นทริปที่เหมือน พอจริงแล้วพวกเราก็สนิทกันอยู่แล้วครับใน จี ดี เอช แล้วก็ทั้งสี่บริษัทมีทั้งนาดาว จี ดี เอช Play Channel แล้วก็สวัสดีครับก็แต่คราวนี้ไปทำให้เหมือนรู้จักกันมากขึ้นแล้วเหมือนแบบ มันสร้างสร้างความสัมพันธ์ให้กระชับมากขึ้นแล้วเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแบบแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ
เพราะเหมือนล่าสุดค่ะก็ปันปันไปด้วยได้คุยกับปันปันไหมคะ
ครับได้คุยครับได้คุยครับน้องก็น่ารักสดใสครับ
ค่ะ
ตามวัยแล้วก็เหมือนกำลังกลับมาแข็งแรงแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยแล้วกันครับ
ได้คุยบ้างไหมว่าหายเครียดบ้างหรือยังหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างหรือยัง
ครับก็พยายามพยายามไม่พูดถึงเรื่องนั้นครับก็ให้กำลังใจน้องมากกว่าแล้วก็อยากทำให้น้องเขามีความสุข
ค่ะ
แต่เห็นน้องไปร่วมอย่างนี้แสดงว่าซีซั่นสองมีสิทธิ์ที่น้องจะร่วมแสดง
มีมีโอกาสครับเพราะว่าตัว อันนี้ยังไม่รู้รายละเอียดครับแต่ตัวผมเนี่ยก็อยากให้น้องเขาเล่นอยู่แล้วเพราะว่า เต้ยก็เป็นบทบาทที่สำคัญกับภูแล้วก็ต้าครับเป็นตัวสำคัญเลยยังไงก็ขาดไม่ได้หรอกครับ
ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าพี่พลอยเฌอมาลย์น่ะจีบเรา
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะจริงไหมคะ
อันนี้ไม่จริงไม่จริงครับไม่จริงเพราะว่าเป็นเหมือนคือได้เจอกันบ่อยตามงานเพราะว่าพี่พลอยเขาสนิทกับพี่ๆที่ จี ดี เอช ครับก็เลย ได้มีโอกาสเจอกันบ่อยแล้วก็
ค่ะ
พี่เขาเป็นพี่ที่น่ารักมากครับก็เป็นน้อง
เหมือนว่าตอนนี้เขาโสดแล้วก็เหมือนแบบเวลาลงอินสตาแกรมก็จะมีเชียร์เราตลอดทุกคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอะไรยังไงหรือเปล่า
น้องครับ อ๋อ ก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับคงอารมณ์แบบช่วยเหลือน้องอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องขอบคุณพี่พลอยมากครับที่แบบหวังดีกับผมด้วย
บางคนก็เลยเอ๊ะจริงๆแล้วแบบว่าแอบไปดามใจให้พี่พลอยหรือเปล่าเพราะพี่พลอยก็เหมือนมีรักเด็กเหมือนกัน
เออพี่พลอยก็ สวยอะน่ารักครับแต่ก็คงไม่บังอาจเอื้อมไปตามใจพี่พลอยหรอกครับใช่ครับ
ใช่สเปคเราไหมครับพี่พลอย
โอ้ยอันนี้ไม่รู้เลยครับก็ต้องถามพี่พลอยฮะ
เป็นไงบ้างแบบเหมือนพี่พลอยเขาจะแบบเชียร์เรามากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ดีใจดีใจที่พี่พลอยเขาเอ็นดูผมแล้วก็ไม่ได้เอ็นดูผมคนเดียวครับก็
ค่ะ
เขารักน้องๆฮอร์โมนทุกคนเลยครับก็ดีใจที่พี่พลอยเขาปลื้มกับฮอร์โมนครับ
แล้วก็
ตอนที่ไปภูเก็ตได้เจอกับพี่พลอยไหมคะ
เจอครับเจอก็น่ารักครับคุยเล่นกันบ่อยด้วยพี่พลอยใจดีมาก เป็น เป็นคนที่ใจดีมากครับอยู่ด้วยแล้วแบบ happy ครับ
ไม่คิดแบบว่าจะแบบว่ามาดามใจให้พี่พลอยบ้างเหรอคะ
โอ้ยคงไม่กล้าจริงๆไม่กล้าที่จะคิดครับแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ด้วยครับ
อ่ามีคุยนอกรอบกันบ้างไหมว่าเอ้ยมีข่าวอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังยังยังไม่มีครับไม่มีครับ
จะไปถามพี่พลอยไหมว่ามีข่าวแบบนี้กันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนมันเคยมีมันนิดนึงก็เลยเหมือนคุยกันแล้วพี่พลอยเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรครับใช่
ก็เหมือนว่าตอนนี้ครับเอ่อเราขึ้นแท่นเป็นหนุ่มฮอตแล้วแล้วแบบมีผู้ใหญ่ทางช่องหลายๆช่องจ้องจะแบบแย่งตัวเราวันนี้ครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ อุ้ยก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เอ็นดูแล้วก็ให้โอกาสผมครับก็ยังไงก็ถ้าโอกาสนั้นมันเหมาะสมแล้วก็ผู้ใหญ่ทาง จี ที เอช ก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยผมก็แบบพร้อมที่จะทำแน่นอน
ตอนนี้สัญญงสัญญาเรายังเหลืออีกกี่ปีมา
เพิ่งต่อไปห้าปีครับประมาณห้าปีใช่
แล้วมีผู้ใหญ่ทางช่องอื่นติดต่อมาบ้างไหมครับ
อันนี้ก็ผู้ใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกันนะครับอันนี้ผมยังไม่รู้รายละเอียดดีครับใช่
แล้วโดยส่วนตัวเราคิดว่าจะแบบถ้ามีมาจริงแบบมีโอกาสที่จะไปหรือว่า
ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสเข้ามาผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเพราะว่ายังยังสนุกกับบทบาทใหม่ๆอยู่ครับก็อยากอยากลองทำดูครับ
แสดงว่าก็มีติดต่อมาบ้างเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ถามถึงคอนเสิร์ตหน่อย จะได้เห็นน้องปันปันร่วมขึ้นไหมคะ
อ๋ออันนี้เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่ารับรองว่าแฟนๆฮอร์โมนฟินแน่นอนครับฟินแน่นอนรับรองรับรองว่า พวกเราตั้งใจมากทุกวันนี้แบบรับงานกันน้อยลงเพราะว่าอยากอยากไปซ้อมเพื่อให้คอนเสิร์ตมันดีที่สุดครับทั้งทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมคิวการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็ ไปจองบัตรกันได้ครับวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้แล้วครับที่พาร์คพารากอนนักแสดงฮอร์โมนจะไปขายตั๋วกันเองด้วยแล้วก็งานจริงจะเกิดขึ้นในวันที่ แปด ตุลาครับทั้งสองรอบเลยทั้งฮอร์โมน Day แล้วก็ฮอร์โมน Night ครับ
อ่าถามก่อนว่าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอะไรเงี้ยคนดูไหมอะไรเงี้ยค่ะ
มีครับมีมีเยอะด้วยฮะเป็นใครหลงรักความเป็นการจิ้นกันนะของทุกคู่เลยในฮอร์โมนเนี่ย
แล้วคู่เราล่ะคะ
เดี๋ยวได้ฟินแน่นอนโอ้โห
แล้วคู่เราล่ะคะกะที
โอ้โหยับเลยฮะคู่นี้ต้องไปดูในคอนเสิร์ตนะ
เราเตรียมตัวอะไรไปถึงไหนแล้วครับมาตอน
ก็อยู่เหมือนกำลังซ้อมๆกันอยู่ครับเพราะว่า บางคนอย่างท็อปเนี้ยเขาก็มีพื้นฐานการร้องที่ดีอยู่แล้วคุณพีก็เป็นนักร้อง ส่วน ผมอย่างเงี้ยมัน
พื้นฐานมีไหม
ใช่ไม่มีไม่มีนะ ต้องปลูกฝังกันใหม่หมดเลยฮะตั้งแต่แรกใช่
อันนี้นึงพูดถึงข่าวยาย่าหน่อยได้ไหมบอกว่า
ครับ
ยาย่าให้สัมภาษณ์ไปแล้วเหมือนเป็นห่วงเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะกับแฟนคลับที่แบบเหมือนโจมตีเราอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับก็ ก็ ขอโทษอีกรอบแล้วกันครับก็ยังไงก็ ขอโทษจริงๆครับไม่ได้ตั้งใจว่า จะเกาะกระแสพี่ยาย่าเลยไม่ได้ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นทวิตอะไรที่ทวิตมานานแล้วครับยังไงก็แต่ฟังพี่ยาย่าสัมภาษณ์เหมือนกันมีโอกาสก็พี่ยาย่าพูดน่ารักมากครับก็
ใช่
ฟังไปเขินด้วย
ยังปลื้มอยู่ไหมอะไรอย่างงี้อยู่ไหมคะยิ่งฟังสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยปลื้มป ลื้มปลื้มเหมือนเดิมครับก็จะติดตามผลงานพี่ยาย่าตลอดต่อไปเหมือนเดิมครับ
บางคนบอกว่าก็อยากให้เรามีผลงานคู่กับพี่ยาย่าด้วย มีเชียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อืม ครับก็ถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ จะจะคว้าไว้แน่นอนนะครับใช่ครับ
บางคนบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเหมือนทำเหมือนว่ามาอะไรเงี้ยอาจจะแบบเกรงใจในการทวีตหรือในการอะไรอย่างเงี้ยกับพี่ยาย่ามากขึ้น
ก็ก็ ก็จริง ๆ ต้องมีส่วนครับเพราะว่ามันต้องระวังมากขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากไม่อยากให้เหมือนมีมีปัญหาหรือการเข้าใจผิดตามมา แต่ก็ยังไงก็จะติดตามผลงานพี่ญาญ่าอยู่แล้วครับ
พอยา
อันนี้
พอยาย่าให้สัมภาษณ์แล้วสบายใจขึ้นบ้างไหมคะ
สบายใจมากครับโอ้โหพี่ญาญ่า น่ารักมากครับ
อันนี้กับคุณแม่หรือว่าทางแฟนคลับนี่น้องมาร์คก็มีโอกาสได้ไปขอโทษอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ทางคุณแม่ทางพี่ทีมงานก็ได้โทรไปขอโทษแล้วครับ ก็ได้ฝากไปแล้วก็ คุณแม่พี่ญาญ่าก็น่ารักแล้วก็โอเคครับ ส่วนส่วนแฟนคลับผมแฟนคลับพี่ญาญ่าก็ได้ผมได้ทวิตขอโทษเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ขอโทษอีกรอบหนึ่งตรงนี้แล้วกันครับ